หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็สำเร็จ อยากได้อะไรให้ขอ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสาม พอดีป้าป๊าก็มีแผนที่จะเดินทางไปถ่ายภาพขันน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทองและไอ้ไข่ที่วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีเพื่อมาฝากเพื่อนๆตามที่สัญญากันไว้ ทั้งนี้เพราะตัวเลขที่ปรากฏในขันน้ำมนต์ของวัดดังกล่าว ขึ้นชื่อเรื่องความตรงและความแม่นเป็นอย่างมาก เพราะมีพิธีการจรดตัวเลขแบบโบราณอย่างเคร่งครัดและเข้มขลัง เมื่อรวมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม ก็รวมเป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ เน้นๆเลขน้อย เข้าทั้งบนและล่าง แรงไม่หยุดจริงๆ และถ้าใครจำคลิปที่ป้าปะลงไว้ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม ก็ชัดๆเน้นๆเลย สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด และ หก หรือ เก้า เห็นไหมคะ เข้าตรงๆเลย ทั้งบน แปดหก แล้วก็ล่าง ห้าสาม ดังนั้นในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม ป้าปะจึงตั้งใจจริงๆที่จะเดินทางเพื่อไปไหว้ขอพร และถ่ายภาพอ่างน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทอง และไอ้ไข่ ณ วัดใหม่สี่หมื่น เพื่อนำมาฝากเพื่อนๆด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่จะถึงจุดมุ่งหมายดังกล่าว ระหว่างเดินทางในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสาม มีความบังเอิญอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับป้าปะค่ะ คือตอนแรกคิดในใจว่าเดี๋ยวในวันเดินทางกลับจะแวะกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เพราะชื่อท่านก็บอกอยู่แล้วค่ะ ขออะไรก็สำเร็จอยากได้อะไรให้ขอ แต่ในระหว่างเดินทางมีเหตุบังเอิญคือ พอขับรถมาถึงจุดจุดหนึ่งเพื่อมุ่งหน้าจากสระบุรีไปยังอ่างทอง ปกติป้าป๊าจะต้องเลี้ยวขวา แต่มีเหตุจำเป็นที่บังคับให้ต้องเลี้ยวซ้าย จึงคิดว่าขับไปเพื่อหาที่กลับรถ ขับไปประมาณ สาม กิโลเมตรก็กลับรถไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาทำทางรถติดมาก ในขณะนั้นก็เลยนึกขึ้นได้ว่า วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์น่าจะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนี้เท่าไหร่ เลยเปิดแผนที่ในมือถือดู ก็อีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเองค่ะ สงสัยท่านอยากให้เราไปกราบไหว้ขอพรท่านก่อนเดินทางไปจุดหมายต่อไปหรือเปล่า แน่นอนค่ะ ป้าป๊าก็มุ่งหน้าไปยังวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทันทีโดยไม่ลังเลเลยค่ะ โดยบางท่านอาจจะเคยเดินทางเพื่อไปกราบไหว้ขอพรท่านบ้างแล้ว แต่ถ้าใครไม่เคยไป ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะไปดูนะคะ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หาไม่ยาก ตั้งอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี อยู่แถวๆตลาดหนองตาโล่ ในแต่ละวันก็จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันมากมาย โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ จะมีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นตลอดทั้งวัน บางท่านก็มาเพื่อกราบขอพร บางท่านนอกจากกราบขอพรแล้วก็มีการนำไข่ต้ม พวงมาลัย น้ำประทัด แล้วก็อื่นๆตามที่บนบานไว้ มาถวายองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เพื่อแก้บนกัน พอมาถึงที่วิหารป้าป๊ะก็ไม่รอช้าค่ะ พอจอดรถเสร็จก็รีบเดินเพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้ขอพร และตั้งใจจะเสี่ยงเซียมซี เพื่อเอาเลขเด็ดมาฝากเพื่อนๆกัน แต่พอไปถึงที่หน้าองค์หลวงพ่อ ปรากฏว่าไม่มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชา ไม่มีเซียมซีให้เสี่ยงโชค โดยเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ ป้าป๊าก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรไหว้ ไหว้ขอพรท่านก่อน พอไหว้เสร็จป้าป๊าก็เลยควักเงินแบงค์ยี่สิบบาทขึ้นมาเพื่อจะหย่อนตู้ทำบุญ แต่ในขณะนั้นก็ฉุดคิดได้ว่าเอาวะลองถ่ายรูปหมายเลขธนบัตรมาฝากเพื่อนๆเพื่อเสี่ยงทายกัน ของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนค่ะ ก็ชัดๆเลย แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า พอถ่ายรูปเสร็จก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็หย่อนเงินในตู้ทำบุญ พอกำลังจะเดินมาที่รถเพื่อที่จะเดินทางต่อ ก็เหลือบไปเห็นแผงขายลอตเตอรี่เรียงรายกันประมาณ สี่ห้า แผง ก็เลยคิดได้ว่าเอาวะสักสองใบสิบสองล้าน แต่แล้วเมื่อถามทุกแผงเขาก็บอกว่าเลขสี่ห้ามีคนเหมาไปหมดเลย สาธุ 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 ขนลุกเลยค่ะเพื่อนๆอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ตั้งแต่การที่ต้องเดินทางมากราบหลวงพ่อ และเลขธนบัตรเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยค่ะ ตามคาถาขอพรดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ และว่าคาถา พระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตั้งสติ ตั้งสมาธิ ตั้งใจอธิษฐานขอพร เมื่อขอพรเสร็จก็ให้กล่าวว่า ขอให้สำเร็จดังใจหวัง สาธุ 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 เพื่อนๆท่านใดก็สนใจนะคะ ก็ถ้าไม่มีโอกาสได้ไปกราบนะคะ ก็อาจจะนึกถึงองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ว่าคาถาแล้วก็ขอพรท่านได้เลยนะคะ เมื่อสิ่งที่ขอสำเร็จแล้วถ้ามีโอกาสก็แวะไปกราบท่านได้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ